วันนี้เราก็มาเกี่ยวเหยื่อกุ้งกันนะครับ เนี่ยครับกุ้งก็ตัวประมาณนี้นะครับ ครับนี่เป็นวิธีเกี่ยวเหยื่อกุ้งนะครับ นี่ครับก็จะเกี่ยวตรงหางตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เราก็จะเกี่ยวตรงนี้นะครับ นี่เกี่ยวหางนะครับ เดี๋ยวมีอีกวิธีนึงครับ อันนี้เกี่ยวแก้มนะครับ เกี่ยวตรงแก้มครับเนี่ยครับ แก้มกุ้งครับตรงประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ครับวันนี้ก็มาเก็บเบ็ดเหยื่อกุ้งนะครับผม เมื่อวานนี้เอากุ้งมาลงไว้ครับ หลังจากไส้เดือนนี่ไม่ค่อยกินนะครับ เลยลองเอากุ้งมาเกี่ยวครับวันนี้ รอดูครับว่าจะได้ไหมครับ มาแล้วนะครับ ตัวแรกของเราครับเหยื่อกุ้งครับ โอ้ตัวแรกเป็นปลาตะโกกเลยนะครับ นี่ครับปลาตะโกกครับเหยื่อกุ้งตัวแรก ครับตัวที่สองครับ ปลาแดงใหญ่นะครับ ติดกับข้าวเบ็ดเก่าครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วยครับ ติดเชือกเบ็ดเก่าใครไม่รู้ครับ โอ้เนี่ยครับผม โอ้มีเชือกเบ็ดเก่านะครับ โอ้นี่ครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ปลาแดงตัวแรกครับเหยื่อกุ้งครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ อีกตัวแล้วครับ ปลาอะไรครับ ตัวนี้เป็นตะโกกครับ มาอีกตัวแล้วนะครับ ปลาอะไรครับ ปลาแดงครับผมตัวนี้ นี่ครับปลาแดงครับ ครับ มาอีกตัวแล้วครับผม นี่เป็นปลาแดงเหมือนกันครับ นี่ครับ ตัวไม่โตแล้วครับ ครับมาอีกตัวแล้วครับ โอ้นี่เป็นปลากดครับ นี่ครับตายเลยนะครับ กินเหยื่อกุ้งครับ ปลากินเบ็ดยังตายนะครับ นี่ครับปลากดครับ อีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ปลาแดงนะครับ ครับ ตัวไม่โตมากครับ อันนี้เป็นปลากดนะครับ นี่ครับ กดเหลืองครับ ตัวนี้ปลากระจกนะครับ ปลากระจกที่ชอบกุ้งครับ มีดึงอีกตัวนะครับ ปลาอะไรครับตัวนี้ โอ้โหปลาตองครับ นี่ครับตัวสวยๆด้วยครับ สองตัวคู่เลยครับปลาตองครับ นี่ครับ กินกลืนเลยนะครับ นี่ครับปลาตองครับ ปลาตองสองตัวคู่ไปแล้วในปลาอะไรครับ ตัวนี้ปลากดนะครับ ไม่ได้กินนะครับเกาะ ข้างตาเลยครับ นี่ครับเกาะแก้มเลยครับ ครับ นี่ปลาอะไรครับ ปลาตะโกครับตัวนี้ นี่ครับ ครับ นี่ปลาอะไรครับ ปลาตะโกครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวแล้วครับ ตะโกครับ นี่ครับ กดครับตัวนี้ ตัวแล้วครับ เป็นปลากดนะครับ นี่ครับปลากดเหลืองครับ ปลาอะไรครับตัวนี้ดึงแรงนะครับ เป็นตะโกครับ โอ้ตะโกครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับตะโกก ตัวแล้วครับ โอ้นี่ครับปลาแดงครับ มีดึงอยู่ข้างล่างอีกตัวครับ นี่ครับเป็นปลาแดงไซส์จิ๋วนะครับ ตัวนึงปลาอะไรครับ กินข้างทุ่นเลยนะครับ ตัวนึงก็ปลาแดงครับผม นี่ครับ กินคู่กันเลยครับ กดครับ กดเหลืองครับตัวนี้ โอ้นี่ครับ โกครับ ดึงอยู่ข้างล่างก็มีนะครับ ปลาอะไรครับ ปลาตองครับตัวนี้ ตองใหญ่ครับ นี่ครับตัวใหญ่เลยครับ ปลาอะไรครับโอ้นี่ก็ปลากดครับ กินเลียงกันเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับกด มีอีกตัวครับ โกครับ นี่ครับ ปลาอะไรครับ กดอีกแล้วครับ ครับเบ็ดเราก็จะหมดแล้วนะครับ ถึงทุ่นแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับผม นี่ครับผลงานเหยื่อกุ้งนะครับ กุ้งก็หายากนะครับ เราลงประมาณ300ตัวครับ เนี่ยครับก็ได้ปลาแดงปลาตะโกกนะครับปลากดปลาตองนะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้แหละครับยังพอได้นะครับ